สนับสนุนโดย ท่อดี ท่อ PVC ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนเป็นข่าวนะครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมมาร่วมกันเจาะลึกบุคคลสำคัญในวงการกีฬานะครับโดยผมเดชาคูรัตนเวชหรือแบรนด์ท่าพระนะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับมาก็แน่นอนว่าวันนี้แขกรับเชิญของผมนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับท่านผู้นี้ถือว่าคร่ำหวอดอยู่ในวงการกีฬามายาวนานเป็นที่รู้จักของบรรดาสื่อมวลชนนะฮะในระดับรุ่นน้องรุ่นพี่รุ่นกลางเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเอ่ยชื่อรองจุกหรือว่าท่านสังเวียนบุญโตนะครับรองผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยไม่มีใครรู้จักท่านนะครับตอนนี้ท่านอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเป็นแขกรับเชิญผมสวัสดีครับท่านรองจุกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนะฮะแขกรับเชิญของผมในวันนี้ครับรองจุกนะฮะก็คงต้องสอบถามกันนิดนึงนะฮะเรื่องของการที่ตัดสินใจนะฮะมาสมัคร
ครับ
ชิงตำแหน่งผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ตอนนั้นนึกยังไง
ตอนแรกนะครับตอนแรก ครั้งแรก ที่เราไม่ได้ลง สมัครเพื่อสรรหาเพราะว่าเราต้องมองแล้วว่า
ครับผม
<coughs> เราต้องเปิดโอกาสให้สำหรับคนที่เข้ามาก่อน
อือหือ
ซึ่งเขาท่านรองมนตรีท่านเป็นรอง มานานนะครับมานานและก็อยู่คร่ำหวอดกับวงการกีฬานะครับ
อือหือ
ก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสมากนะครับ
ครับ
แต่พอมีการ ยกเลิกนะครับมีการยกเลิกและเปิดรับสมัครใหม่นะครับซึ่งไม่มีคนที่จะมาสรรหาร่วม
ครับ อืมฮะ
ทางเราทั้งสามรองก็นั่งคุยกันว่า ครั้งที่สองนี้จะเป็นคนนอกใครมาก็ตามหรือว่า จะเป็นใครก็ตามแต่ทั้งสามรองก็ ลงสมัคร
อือหือ
ด้วยกันกันแล้วกันส่วนว่าใครจะได้หรือไม่ได้ทางทั้งสามรองก็ไม่ได้ มีคอมเมนต์มาว่าคนนั้นได้คนนั้นไม่ได้อะไรไม่ได้ก็แล้วแต่คณะกรรมการสรรหาจะสรรหาครับ
อือหือ โอ้นะก็คือยังไงก็สามคนนี้ยังไงก็ต้องลงอยู่แล้วล่ะ
ครับ ครับต้องลงอยู่แล้วครับ ครั้งที่2นี่ต้องลงแน่นอน
ใช่นะครับในส่วนของขอบเขตในการรับผิดชอบของท่านรองจุกนิดหนึ่งครับเรื่องของการรับผิดชอบงานในส่วนของรองผู้ว่ากกทที่ดูแลอยู่ในตอนนี้ดูแลอะไรบ้าง
ครับ คือผมอยู่ในตำแหน่งรองบริหารนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะดูแลฝ่ายทรัพยากรบุคคล
ครับ
ฝ่ายคลังนะครับฝ่ายนโยบายและแผนแล้วก็ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าการให้ดูฝ่ายกีฬาภูมิภาค ทั้งหมดก็จะเป็น4ฝ่ายนะครับก็จะผนวกเข้ามาในฝ่ายกีฬาภูมิภาคก็จะดูแล76จังหวัดนะครับ
ใช่นะครับในส่วนของกีฬาในส่วนของภูมิภาคเนี่ยก็แน่นอนว่าศูนย์กกท ทั่วประเทศเลย
ครับใช่ครับ ต้องดูแลครับ
นะ ตอนนี้ครบหมดทุกจังหวัดมีศูนย์กกทหมด
ครบหมดทุกจังหวัดครับแม้แต่จังหวัดตั้งใหม่อย่าง บึงกาฬก็มีแล้วครับ ครับ
ครับผม ได้มีการมองให้มอบนโยบายให้กับทางด้านของศูนย์กกทในส่วนภูมิภาคยังไงบ้าง
คือลักษณะเนี่ย การดำเนินงานการทำงานของการกีฬาแห่งประเทศไทยเราต้องยอมรับอย่างนะ การกีฬาแห่งประเทศไทยไม่ใช่หน่วยงานที่มีอำนาจ เป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมสนับสนุนให้การบริการเพราะฉะนั้นบุคลากรเราที่อยู่ใน ทั้งต่างจังหวัดและในส่วนกลางต้องเข้าใจคำว่าการให้บริการ
ครับ
จะต้องทำอะไรบ้าง
อืม
จะต้องเอื้ออาทรในเรื่องอะไรบ้างจะต้องประสานงานเรื่องอะไรบ้างต้องมีความรู้ความสามารถต้องมีประสบการณ์ในเรื่องอะไรบ้างที่เราจะสามารถ ใช้หน่วยงานต่างๆมาทำงานให้เราได้
อืม
นะครับสิ่งพวกนี้เป็นหัวใจสำคัญนะครับ
อืม นี่นะครับในส่วนของภูมิภาคก็ถือว่าถ้าหากว่ามันบูมกันมาตั้งแต่ในส่วนของภูมิภาคแล้วเนี่ยนะฮะกีฬาในต่างจังหวัดเจริญมันก็เข้ามาสู่ในส่วนของส่วนกลางด้วย
ครับ ครับ ถูกต้องแน่นอนครับเราต้องยอมรับว่า บ้านเราที่แท้จริงก็คือนักกีฬามาจากรากหญ้าทั้งนั้นแหละ
อันนี้ชัดเจนเลย
ครับ แต่เพียงแต่ว่าส่วนที่จะสร้างนักกีฬาในรากหญ้าดิให้พัฒนาเข้ามาสู่รับใช้ชาติเข้ามาสู่ส่วนกลางได้ยังไงมันก็ต้องมีทุกวิถีทางไม่ว่าแต่ประชากรกีฬา
อือหือ
ไม่ว่าแต่องค์กรกีฬาในจังหวัดนั้นๆไม่ว่าแต่ผู้ฝึกสอนรวมทั้งคนของการกีฬาประเทศไทยที่ประจำจังหวัดนั้นๆ จะต้องมีเทคนิคในการทำงานที่จะค้นหาช้างเผือกออกมาให้ได้
อืม
นะครับ
อันนี้จึงเป็นที่มาของโครงการ Sport Hero
ใช่ครับถูกต้องครับ
อืม
โครงการ Sport Hero ปัจจัยพื้นฐานในแท้จริงก็คือโครงการพัฒนากีฬาในส่วนภูมิภาคนะครับคือโครงการ Sport Hero
ฮะ
เราต้องการให้บุคลากรกีฬาเยาวชนนักเรียนนักศึกษาในต่างจังหวัดได้มีโอกาส พัฒนาตัวเองให้มารับใช้ชาติเพื่อให้ได้มีโอกาสให้ก้าวมาสู่เป็นนักกีฬาที่ดีเด่น
ฮะ
ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคคลที่ด้อยโอกาสไม่ว่าจะด้านการศึกษาหรือด้านกีฬา
ฮะ
แต่เขามีฝีมือทางด้านกีฬาเราจะต้องทำยังไงเพื่อว่าให้เขามามีโอกาสทางด้านการศึกษาด้วยถ้าเขาเล่นกีฬาเก่งเขาก็มีโอกาสเข้ามาเรียนอยู่ในกรุงเทพมาอยู่กับสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทย
อืม
มาทำอะไรต่างๆเพื่อพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองให้เขาครับ
นี่ในโครงการ Sport Hero ที่ท่านรองจุกนี่รับผิดชอบโดยตรงอยู่แล้วเนี่ยนะฮะกำเนิดแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย
ครับ
มองโครงการนี้ยังไงทำไมถึงมันเกิดขึ้นมาได้
กำเนิดแรกเริ่มเดิมทีนี่คือการกีฬาแห่งประเทศไทยเคยทำโครงการนี้ตั้งแต่สมัยท่านดร.สมชายประเสริฐศิริพันธ์
โอ้โหนานมาก
ครับนานมากนะครับโครงการดาวรุ่งมุ่งเอเชียนเกมสมัยนั้นนะครับ
ใช้โครงการนี้เลย
ใช่ครับโครงการนี้มันก็จะมีดาวรุ่งมาจากต่างจังหวัดต่างๆเช่นปวีนาพวกยกน้ำหนักต่างๆมันก็เกิดมาจากพวกนี้ทั้งหมดนะครับที่ดังๆนะครับ
อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่
ก็เลยก็ขาดหายไปเรื่องจาก ด้วยเรื่องงบประมาณที่มันไม่เพียงพอนะครับ
ครับ ฮะ
พอมันไม่เพียงพอเสร็จเราก็พยายามสรรหาว่าจะมีโครงการอะไรก็ตอนนั้นท่านรองเฉลิมชัยบุญรักษ์นะครับท่านก็ท่านรองไก่ท่านรับผิดชอบอยู่
ถ้าลองไก่ ครับ
ท่านก็ คิดขึ้นมาคือโครงการพัฒนากีฬาจังหวัดคือโครงการ Sport Hero
อ่าฮะ
ก็ขอรับการจัดสรรอุดหนุนงบประมาณนะครับจากสำนักงบประมาณได้รับการจัดสรรงบประมาณเสร็จก็มาทำหลักเกณฑ์ของนักกีฬา
ปีแรกเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากเรื่องของงบประมาณนี่ขนาดไหนฮะ
ปีแรกได้รับงบประมาณอุดหนุน
เยอะไหมฮะ
ไม่เยอะครับ110 ล้าน
110
ครับ
แค่นั้นเองนะฮะ
แค่นั้นเองครับ
และการเติบโตขึ้นมาเป็นไงบ้าง
เติบโตปัจจุบันงบประมาณยังคงเหมือนเดิมแต่
ก็คือ 110
ใช่ครับ
อ่าฮะ
แต่เราต้องมาปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานวิธีการพัฒนานักกีฬาวิธีการ หลักเกณฑ์การสรรหานักกีฬาเข้ามา
นี่แหละตรงเนี้ยน่าสนใจเพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ยนะคนนู้นก็เล่นดีคนนี้ก็เล่นเก่งนะฮะมีแววที่จะเป็นนักกีฬาทีมชาติแต่ไม่ได้เข้ารับโครงการ
ครับ ครับ ครับ
Sport Hero เขาก็มีคำถามตามมาเหมือนกัน
ครับ ครับใช่ครับ
อันนี้ต้องตอบผมเข้าใจนิดนึง
ครับใช่ครับคือเราต้องยอมรับว่า <coughs> โทษ นักกีฬาในโครงการ Sport Hero นี่มันมีหลักเกณฑ์เป็นคู่มือในการสรรหาอยู่แล้ว
อ่ะฮะ
หนึ่ง นักกีฬาจะต้อง ได้รับเหรียญรางวัล ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติกีฬาแห่งชาติ
อ่าฮะอ๋อนี่เป็นก้าวแรกเลย
ครับ ใช่ก้าวแรกครับแต่ก่อนจะมีเกรด A เกรด B เกรด C เราก็ได้เหรียญทองเกรด A เกรด B ก็คือได้เหรียญเงินเกรด C ก็เหรียญทองแดง
ครับ ครับ
แต่ยุคปัจจุบัน เราก็มาปรับเปลี่ยนว่าเด็กที่เข้ามาในโครงการนั่นคือได้เหรียญเหมือนกันแต่เฉพาะเหรียญทองเท่านั้น
อือหือ
เพราะเราต้องให้นักกีฬาที่เข้ามาโครงการ Sport Hero นี่ต้องเข้มมากขึ้น
อืม
แต่พอเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะต้องมาพัฒนาเด็กในด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาในด้านตารางการฝึกซ้อมในด้านผู้เชี่ยวชาญต่างๆและมันจะมีเด็กกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้รับเหรียญรางวัลในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติกีฬาแห่งชาติเพราะ เด็ก พวกกลุ่มนี้เขาไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาแข่งขัน
อือหือ
เขาไปแข่งขันหาแรงกิ้งอยู่ต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญจะต้องวิเคราะห์ว่าเด็กคนนี้สามารถที่จะพัฒนาตัวเองจากความเป็นเลิศไปสู่อาชีพได้ นะครับแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจังหวัดที่ไม่ได้รับเหรียญรางวัลในการแข่งขันกีฬาเยาวชนชาติแห่งชาติ
มีสิทธิ์ไหมที่เข้าโครงการ
มีสิทธิ์ที่เข้ามาวงการแต่มาอยู่ในเกรด C แต่ บุคคลผู้นั้นต้องได้รับความเห็นชอบจากผู้เชี่ยวชาญแต่ละสมาคม
ฮะ
มองว่าเด็กคนนี้โครงสร้างดี
อืม
นะครับรูปร่างดีทักษะดี basic ดีถ้าพัฒนาต่อไปเรื่อยๆจะสามารถก้าวไปรับใช้ชาติได้
อันนี้ก็เหมือนว่าทำงานร่วมกับสมาคมกีฬาแต่ละสมาคมนะครับว่าสมมติกรีฑาเอาง่ายๆดีกว่าเพราะว่ามีนักกีฬาดาวรุ่งค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
กรีฑาอาจจะดูว่า เด็กคนนี้โครงสร้างดี
ครับ
นะสมมติว่าเป็นนักวิ่งโอ้โหปึกเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อาจจะมีการเสนอทางด้านของทางกกทว่าน่าจะเอามาเข้าโครงการ Sport Hero
ใช่ครับ ผู้เชี่ยวชาญจากสมาคมกีฬานะครับก็จะเป็นคนดูแลให้
ฮะ
ครับ พอส่งเข้ามาที่ การกีฬาแห่งประเทศไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยก็มีคณะกรรมการบริหารโครงการ Sport Hero โดยมีท่านผู้ว่าการ ประธานผมเป็นรองประธานนะครับก็จะเข้าประชุมกันว่าจำนวนนักกีฬาที่จะเข้ามาในเกรดนี้รูปร่างดีต่างๆตามผู้เชี่ยวชาญเสนอมาสามารถรับได้กี่คน
ฮะ อ๋ออ๋อมีจำนวนจำกัดด้วยใช่ไหม
มัน จำนวนจำกัดด้วยครับเพราะมันมีกรอบวงเงินอยู่ครับ
อ่าครับ 110 ล้าน
ใช่ครับ
ฮะอ่าอ่า
ครับ ก็พิจารณากันพอคัดเลือกเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะ ดูการติดตามพัฒนาของนักกีฬาคนนี้อยู่ตลอดเวลาใช่ครับถูกต้อง
อ่าติดตามงานด้วย
แล้วก็แต่ละชนิดกีฬาของ Sport Hero ในรอบปีนี่ก็จะมีการจัดการแข่งขันเพื่อ ranking
ฮะ
สาเหตุที่ต้องจัด ranking เพราะว่าเราต้องยอมรับว่านักกีฬาจะเก่งยังไงก็ตามก็เหมือนการเรียนเราจะเรียนเก่งยังไงก็ตามแต่เราไม่เคยสอบเราไม่รู้หรอกว่าเราเก่งจริง นักกีฬาจะเก่งแข็งแรงสมบูรณ์ยังไงก็ตามถ้าไม่มีแมตช์การแข่งขันเราก็ไม่สามารถวิเคราะห์ได้ว่าเด็กคนนี้ ขาดอะไรต้องการเสริมอะไรต้องพัฒนาในรูปแบบไหนครับก็จึงต้องมี
อือหือ ครับ
ranking แต่ละชนิดกีฬาขึ้นมาปีหนึ่งก็แต่ละชนิดกีฬาก็ประมาณ3แมตช์ที่เราต้องจัดการแข่งขันให้เขา
อะไรบ้าง
ก็เช่น ทุกชนิดกีฬาทั้ง15ชนิดกีฬาเช่น จัดการแข่งขันในระดับของนักกีฬาโครงการ Sport Hero
อือหือ
โดยใช้งบประมาณของโครงการ Sport Hero ที่เราจะกำหนดแต่ละภาคที่สนามเราดูแลอยู่
นะฮะ อืม
ว่าภาคไหนมีกีฬาอะไรมากก็จัดอย่างเช่น ภาค5มีเทควันโด
ครับ
กับยูโดเยอะ
อ่า
ก็จัด เทควันโดกับยูโด
ที่ภาคนั้นเลย
ที่ภาค5และนักกีฬาทุกภาคต้องเดินทางไปแข่งขัน
อ่าฮะ ครับ
ครับในขณะเดินทางไปแข่งขันการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณจาก Sport Hero ด้วยเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่าเบี้ยเลี้ยงค่าต่างๆครับ
อือหือ กีฬาอื่นก็เหมือนกันนะครับนอกเหนือจาก
ก็เหมือนกัน ครับ
นะฮะที่ได้มีการ ระบุเอาไว้
ใช่ครับ
อ่าครับผมนะฮะ เมื่อนักกีฬามาทำการแข่งขันแล้วประเมินผลไปแล้วถ้าผลออกมาไม่เป็นที่ประทับใจมีสิทธิ์หลุดจากโครงการไหมครับ
มีสิทธิ์หลุดจากโครงการภายในพอสิ้นปีปุ๊บเราจะมาวิเคราะห์กันอีกครั้งหนึ่งว่านักกีฬาที่เข้ามาในโครงการ Sport Hero นี่ ไม่สามารถจะพัฒนาต่อไปได้แต่นักกีฬาที่ไม่ได้เข้าใน Sport Hero เวลาเราจัดการแข่งขัน ranking เราก็เปิดโอกาสให้เขาร่วมการแข่งขันด้วย
อืม
มีการพัฒนา ที่ดีกว่า เด็ก Sport Hero ก็จะหลุดไปแล้วก็เอาเด็กที่ยังไม่ติด Sport Hero เข้ามาทดแทน
อ่าฮะ
ครับ
โอ้นี่เป็นถือว่าเป็นกติกามีการตกลงกันก่อนว่าจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าคุณทำ
ครับ ถูกต้อง
มีผลงานดี
ครับ
คุณก็อยู่ในโครงการต่อไป
ใช่ครับ
ถ้าหากว่าผลงานไม่ดีคุณก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดจากโครงการไม่รับการสนับสนุนต่อไปได้
ใช่ครับถูกต้องครับ
อืมนะฮะทีนี้เรื่องของการต่อยอดครับท่านผู้ชมครับคงแน่นอนว่าเรื่องของ
ใช่ครับ
Sport Hero นั้นผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านนั้นคงจะข้องใจนะครับว่ามันจะต่อยอดไปถึงยังไงกันบ้างเมื่อโอเคทำผลงานดีแล้วทีมชาติจะเป็นยังไง นะครับสำหรับเด็กคนนี้นะครับจะมีการส่งเสริมสนับสนุนขนาดไหนนะครับรวมไปถึงเรื่องของงบประมาณที่ท่านรองจุกบอกว่าปีหนึ่งเนี่ยได้เพียงแค่110 ล้านบาทจะพัฒนาได้มากกว่า110 ล้านบาทไหมเดี๋ยวอีกสักครู่ครับช่วง2ของคนเป็นข่าวเจอกันครับ